สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Pivercrosz นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการเล่นท่าในเกม Dream League นะครับตั้งแต่พื้นฐานยัน ระดับ ยากที่สุดนะครับผมวันนี้ผมมาสอนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับคนที่รู้แล้วก็ดูได้ครับดูอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องกด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับเราจะมาสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับ skill พื้นฐานขั้นแรกครับ skill ง่ายๆครับ คุณเลื่อนหน้าจอขึ้นนะครับเวลาเลี้ยงบอลอยู่มันก็จะกระดกข้ามหัวอย่างนี้ครับ ดูอีกทีครับมันก็จะกระดกอย่างนี้นะครับ ถึงว่าเป็นง่ายครับทำง่ายมากแค่เลื่อนนะครับเลื่อนหน้าจอขึ้นนะครับต่อไปครับเลื่อนหน้าจอจากข้างบนลงข้างล่างบ้างครับ อย่างนี้นะครับโอเคมันก็จะหมุนตัวอย่างนี้นะครับ ก็ ยิงครับง่ายครับ ท่าก็ไม่ได้ยากอะไรครับแค่เลื่อนหน้าจอข้างบนลงข้างล่างครับ หรือว่าท่าต่อไปครับล่างจากซ้ายไปขวานะครับเลื่อนอย่างนี้นะครับ มันจะสับขาหลอกหนึ่งทีครับ หรือว่า ปรับ แล้วมันจะสับขาหลอกหนึ่งทีนะครับ ก็ถือว่าง่ายครับท่าท่านี้ครับต่อไปเลื่อนจากขวาไปซ้ายครับเลื่อนหน้าจอ มันก็จะซิกแซกประมาณหนึ่งนะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้หนึ่งนะครับแล้วก็ยิงนะครับง่ายครับ ต่อไปถ้าเริ่มยากขึ้นนะครับ ท่านี้ก็เวลาคุณส่งบอลไปใช่ไหมครับคุณก็ เลื่อนตัวเงี้ยมันก็จะ อันนี้ไม่ใช่นะครับแป๊บหนึ่ง นะครับคุณชิปไปอย่างนี้นะครับเปิดนะครับไม่ใช่ส่ง มันไม่โด่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านี้ผมก็เคยสอนนะครับนั่นก็คือท่าตีลังกาครับไปหาดูกันได้นะครับคลิปย้อนหลังครับ นี่ครับคุณเปิดตัว A ครับเปิดตัว C อ่ะแล้วเลื่อนหน้าจอครับอย่างนี้ครับ มันก็จะตีลังกายิงนะครับง่ายมากครับ แค่คุณเปิดครับแล้วให้ ถึงตัวแล้วจากนั้นคุณก็เลื่อนหน้าจอข้างบนลงข้างล่างครับแต่ต้องเปิดนะครับถ้าไม่เปิดก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ต่อไปครับถ้าเลี้ยงบอลอยู่ครับแล้วคุณกดส่งใช่ไหม คุณกดหน้าจอขึ้นมันก็จะส่งนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปกดตัว A นี่น่าจะรู้นะครับแต่รู้ไปมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยครับ ถ้าต่อไปนะครับคือตอกส้นครับคุณเลี้ยงไปคุณก็ เลื่อนนะแล้วก็ ตบกลับมาครับไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็มาเลื่อนทางขวา จากนั้นคุณเลื่อนหน้าจอกลับมาอย่างนี้นะครับ เลื่อนไปอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็กดตัว B พร้อมครับมันก็จะตอกส้นมาข้างหลังครับ นะครับแต่ว่าบางครั้งมันก็จะไม่ติดนะครับ บางครั้งก็จะติดนะครับโอเคต่อไปครับ ท่านี้อาจจะยากหน่อยไม่รู้ว่าผมจะทำติดหรือเปล่านะครับท่าลาบูน่านะครับ ก็ยังไงผมลืมแล้วนะครับ หรือว่าไขว้เท้าเตะนี่นะครับ นะครับ มันก็จะยากหน่อยนะครับ ปังนะครับ ทีโก้อาคันทาร่านะครับ อาจผมอาจจะทำไม่ติดนะครับ แต่ผมว่าผมก็คือทำติดอยู่นะครับ โอเคครับ ขั้นพื้นฐานมากครับ ต่อไปครับ ฟรีคิกผมก็เคยสอนเลยครับ ขั้นพื้นฐาน กดตัว A ครับ เบาๆครับ อ้าว อันนี้ไม่ผ่าน นี่ครับ คุณเล็งให้หัวเสาเหมือนเดิมครับ อย่างที่ผมสอน อย่างนี้ก็ยิงแบบโรนัลดินโญ่ครับ กดปุ่ม A ครับ ยิงแบบโรนัลดินโญ่ครับ อย่างนี้ถ้ามันไม่ อันนี้เราก็กดตัว A ครับ ให้มันปั่นโค้งๆครับ ง่ายครับ แต่เชื่อคลิปผมก็น่าจะคิดว่าผมน่าจะเคยสอนทำแล้วนะครับ โอเค ต่อไปครับ corner ครับ พื้นฐานก็คือ ก็ลูกหม่งนะครับ ลูกตีลังกาก็สามารถทำได้นะครับ โอเค เวลาคุณจะหม่งนะครับ ให้คุณกดตัว B เต็มข้อเลยนะครับ มันก็จะพุ่งทะยานหม่งนะครับ โอเค ให้ พี เค มาเปิด พี เค สูงเสือกมาเปิดอีกครับ โอเค โบเต็ง น้องพี่โบเต็งนะครับ โอเค ไม่ใช่เจอรัมโบเต็งนะครับ นี่ครับ โอซิลก็ขึ้นหม่งครับ มันก็จะหม่งนะครับ โอเค หรือว่าถ้าคุณถามว่าถ้ากดตัว A หม่งได้ไหมพี่มันก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะแรงไป แต่ถ้า B เนี่ยมันกำลังพอใช้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับ มันก็จะหม่งเต็มข้อครับ ส่วนตีลังกาครับ คุณเปิดไปแล้วครับ คุณเลื่อนหน้าจอข้างบนหรือข้างล่างเหมือนเดิมครับ มันก็จะตีลังกาอย่างนี้นะครับ ง่ายมากเลยครับ หรือว่าปังนะครับ แต่ว่ามันต้องเบาๆหน่อยเนาะ แรงไปก็จะออกอย่างเมื่อกี้แหละ โอ้ย เตะหัวเลยหรือเปล่านะครับ ผ่านไปเลยครับ ต่อไปยิงจุดโทษครับ ยิงมีคนถามว่ายิงยังไงให้เข้าครับ อย่างนี้ครับ วิธีการปัดแล้วก็อาจจะปัดอ่านเกมมันยากหน่อยครับ แต่เรายิงเรายิงแนะนำครับ เสียบเสายังไงก็ได้ครับ ประตูมันไม่มีทางรับได้แน่นอนครับ แต่ถ้าอย่างนี้ครับ คุณก็ต้องดูว่ามันเอี้ยวตัวมาทางไหนก่อนที่คุณจะพุ่งไปครับ แต่ผมก็ยังจับจุดมันไม่ค่อยได้ ส่วนอย่างนี้ก็เหมือนเดิมครับ ดึงโคนเสาเรื่องซ้ายชิดหน่อยมันก็จะรับไม่ได้แน่นอนครับ ก็อันนี้น่าทุกคนน่าจะรู้พื้นฐานมันอยู่แล้วนะครับ ในการยิงจุดโทษนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการยิงไกลครับอ่าสอนไงนะครับ ยิงไกลมันต้องยิงในเกมนะครับ ผมต้องเข้าไปในเกมกันเจอซิมิลานะครับ โอเคนะครับ วิธีการยิงไกลก็ง่ายมากเลยครับ เวลาเนี้ยคุณต้องออกมานะครับอันนี้อาจจะเป็นสอนครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวจะจบคลิปกันไปนะครับ นี่ครับแล้วตัดบอลได้จำตรงฝั่งนี้ใช่ไหมครับ หานักเตะยิงไกลดีๆเชื่อผมครับ โอเค ตัดบอลได้นะฮะ เลวันดอฟสกี้ประตูมันจะออกมาไกลครับ มันชอบออกมาไกลแล้วเราก็ลักไก่ยิงเลยครับ เราก็จะยิงเข้านะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เรายิงเบาไปเยอะครับ โอเค เจอรัมโบติง ทีโก้คันทาร่า นี่ครับบอกเลยว่ายิงไกลครับรักยิงรักไก่ครับเพราะว่าประตูมันชอบออกมาครับเราก็เลยต้องยิงไก่ครับบางครั้งผมก็ยิงเข้านะครับอันนี้อาจจะเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆครับถ้าคุณแม่นคุณก็ ทำได้ครับ เชื่อผมครับ ประตูมันจะออกมาไกลครับเราก็ยิงสวนกลับแม่งเลยครับ ออกมาแอคดีนักนะฮะ โอเคเลวันดอฟสกี้ครับ เล็งให้ตรงก่อน แล้วยิงครับใช่ครับอย่างนี้ครับมันก็เกือบไปแล้วใช่ไหม ทำอย่างนี้ครับ เวลาเราเล่นอย่างนี้นะครับเวลาประตูมันออกมาไกลแต่คุณต้องแม่นนะครับ ถ้าคุณไม่แม่นก็เสียหายนะครับเจ๊งนะฮะ แต่ว่ามันต้องใช้นักเตะที่ยิงไกลๆได้คมนะอย่างโรนัลโดนี่ ยิงได้ดีทีเดียวเลยนะครับผมต้องพูดอย่างนี้เลย ครับมึงจะพาไปทัวร์ไหนนะ โดนยิงหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า อ่า ซิโกรอาเกโรกุนนี่ประตูมันออกมาไกลมากครับ น่าจะเป็น อะไรที่ โง่เง่าเต่าตุ่นมากเลยครับประตูออกมาไกลๆรักไก่ยิงก็สบายใจเลยครับ ฮาซาก็ยิงดีนะครับแต่ว่า มันอยู่ปีกไง โอเคนะครับ แล้วก็จะจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนคอมเมนต์แรกก่อนใครเลยนะครับโอเค คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับอาจจะสอนไม่ตรงใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าอยากให้เราสอนอะไรหรืออยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ